คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตู้กาชาตรงปกครับ
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
โอเคครับผม ตู้นี้นะครับ มันจะมีหุ่น limited ตั้งแต่เดือนหนึ่งปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คือตอนที่ New Gundam อ่า New Gundam Psycho Frame นะครับผมโผล่ออกมานะ แล้วเป็นหุ่นสายบล็อกนะครับ เออ แล้วก็จนมาถึงเดือนหกนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ก็เรียกได้ว่าคือมัน มันแทบจะเกือบหุ่นสี่ดาวปัจจุบันเลยนะครับผม อ่า แต่ว่ามันมีความว้าวอยู่นะในนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันนะ ว่าไอ้ความว้าวน่ะมันมีอะไรกันบ้างเนาะ อ่า แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือมันมีหุ่น limited นะครับ เยอะมากนะ เออ ในตู้นี้นะครับผม เอาละ อ่ะ ในตู้นี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าหากว่าได้หุ่นที่ยังไม่เคยได้มาก่อนนะครับ ผมจะเลเวลเต็ม max แล้วก็อัพหกดาวให้ด้วยนะครับ อืม แล้วตู้นี้นะครับ สามารถกดได้แค่ สาม ครั้งต่อหนึ่งผู้เล่นเท่านั้นนะครับ เออ ต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนั่นแหละนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อนะครับ กดครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่า ลืมบอกไปนะ การกดในตู้นี้นะครับผม นี่ใช้ทั้งหมด สองร้อย เพชรนะครับ ต่อหนึ่งครั้งนะ เออ ถ้ากดทั้งหมด สาม ครั้งก็คือใช้ทั้งหมด หกร้อย เพชรนะครับผม อ่า เอาละ แล้วก็จะได้ตั๋วแถมนะครับ อ่า ตั๋วของแรกของแถมนะ ก็จะให้มา สองร้อย ใบเช่นเดียวกันนะครับผม มันก็ เอ่อ ตามปกติก็คือ หนึ่งร้อย เพชร มันก็ได้ หนึ่งร้อย ใบอยู่แล้วนะครับ อันนี้ สองร้อย เพชร อ่า ได้ สองร้อย ใบก็ปกติครับ ปกติถือว่าแฟร์ๆดี อ่า โอเค เรามาว่ากันต่อนะครับผม อ่า ถ้าหากว่ากดครั้งแรกนะครับ กดครั้งที่หนึ่งนะ จะได้นักบินเสริมนะครับ เออ ก็คือตัวนี้นะครับ จากซีรีส์ อ่า Mobile Suit Gundam Char Counter Attack นะครับ น่าจะชื่อว่า Quiz นะ เออ ตัวนี้นะครับผม อืม ต่อมานะครับ ถ้าหากว่ากดครั้งที่สองนะครับ อ่า จะได้นักบินเสริม อ่า อ่า ชื่ออะไรเนี่ย เดด เดโทรใช่ป่ะ เออ เดโทรโคเซ ประมาณนี้แหละ เออ ชื่อนะครับ ก็จาก Mobile Suit Gundam ศูนย์ศูนย์แปดสาม Stardust Memory นะครับ ซึ่งนักบินเสริมสองตัวนี้นะ ก็จะใส่ได้แต่ซีรีส์ของตัวเองเท่านั้นนะครับผม เออ ตามนี้แหละ อ่ะ ตัวหนึ่งก็คิดว่าใส่ ใส่ อ่า พวกซาซาบิ เออ ส่วนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็แน่นอนครับ อ่า เอาไปใส่หุ่นห้าดาวปัจจุบันก็ได้นะ เออ ห้าดาวใหม่นะครับ ก็แจ่ม เออ เพราะว่ามันมีค่าหลบหลีกไง อ่า บวก โอ้โห สองช่อง แปดสิบ นะ เยอะอยู่นะครับ เออ ค่าหลบหลีกบอกเลยว่าตี part เสริมนี่ยากมากนะ แล้วถ้าได้ไอ้นี่บวกไปแปดสิบ เยอะ เยอะแน่นอน โอเค อ่า ถ้าหากว่ากดครั้งที่สองนะครับ ผมจะมีของแถมก็คือเป็นนักบินเสริมใช่ไหม นักบินเสริมจาก อ่า ศูนย์ศูนย์แปดสาม นะครับ แล้วก็บวกกับใบปลดช่องนักบินเสริมให้ด้วยนะครับ เออ ใบปลดช่องนักบินเสริมอเนกประสงค์สี่ดาวนะ อ่า นี่แหละนะครับผม และสุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่ากดครั้งที่สาม เออ ก็คือจะได้แผ่นดาวม่วงของ mobile suit มาหนึ่งใบนะครับ เรียกว่าหนึ่งใบหรือหนึ่งดวงเดียว เออ ประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่า สติกเกอร์นะครับผม เขาก็ระบุชัดเจนนะว่ากดได้แค่สามครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับผม ต่อมาถ้าหากว่าได้หุ่นซ้ำนะครับ จะได้พิมพ์เขียวคูณสามด้วยนะครับผม แล้วก็อ่ะรับรองนะครับผมจะได้ unit ที่ยังไม่เคยได้หนึ่งตัวแน่ๆนะครับ ต่อการกดนะ อ่า แล้วก็จะอัปเกรดเป็นหกดาวให้ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วก็จะเลเวลเต็ม max ให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าหุ่นมีท่าไม้ตาย asset นะครับ คือท่าไม้ตายที่สองนั่นแหละ ก็จะใส่ท่าไม้ตายที่สองมาให้ด้วยนะครับผม ตู้นี้เหรียญ repoint คูณสองนะครับ โอเค อ่า อันนี้ก็น่า น่าจะบอกหมดไปแล้ว เออ มา เรามาดูรายละเอียดกาชากันนะครับผม อ่า ที่เขาระบุในสติกเกอร์มานะ เออ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เริ่มจากหกดาว ไม่ใช่หกดาว สี่ดาว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในหมวดกลุ่มปกตินะ อ่า ตู้นี้มันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม คือเขาบังคับให้เรากดสองร้อยใช่ไหม ต่อการกดหนึ่งครั้งนะครับ เออ ให้กดสองร้อยเพชรต่อการกดหนึ่งครั้ง ก็กดออกมาแล้วเนี่ย มันจะมี mobile suit ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ หนึ่งถึงสิบ นะ ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สิบนะครับผม มันจะอยู่ในหมวดกลุ่มปกตินะครับ เออ เกรดสี่ดาวก็จะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ตามนี้เลยนะ อ่ะ ตัวหนังสือสีดำ สีดำเข้มนะครับผม ก็จะเป็น mobile suit ที่เป็น limited นะครับ เออ เป็น mobile suit ที่เป็น limited แล้วก็จะแถมท่าไม้ตาย asset มาให้ด้วยนะครับผม เออ ตามนี้แหละ โคตรเยอะ บอกเลย เยอะมาก อ่า แล้วก็ต่อมานะครับผม คือกลุ่มแน่นอนนะ นี่เห็นไหม เกรดสี่ดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็คือมันตรงปกนั่นเองนะ เออ มันตรงปกนั่นเอง แต่มันจะมีความพิเศษเข้ามาอีกนะครับ ก็คือว่ากลุ่มแน่นอนเนี่ยจะเป็น mobile suit ตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งตัวที่สิบเอ็ดจะ อ่า เป็นตัวที่ในคลังของเราไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้น เอ่อ ในหน้าตรงนี้นะ ของผู้เล่นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ของผมเนี่ยก็คือเนี่ยคือ mobile suit ที่ผมยังไม่มีนะครับ มันก็จะโผล่มาเท่านี้นะ อ่า หก อ่า เก้า สิบสอง สิบห้า โอเค mobile suit ที่ผมยังไม่มีตอนนี้คือ สิบห้า ตัวนะครับ สี่ดาวนะ เออ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับผม โอเค ความว้าวของมันนะครับ ความว้าวของมันก็คือมันมีซาซาบี้ไซโคเฟมอยู่ในนี้ด้วยนะครับผม เออ ซาซาบี้ไซโคเฟม ถ้าไม่ตายที่หนึ่ง ตอนนี้ฮิตมากๆนะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็นตัวที่ล้างตัวตายตัวแทน อ่า ไม่ใช่ดิ <laughs> ล้าง ล้างเคาน์เตอร์ เออ ล้างเคาน์เตอร์ beam เคาน์เตอร์วัตถุนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นตัวแก้เกมกันอีกทีนึงนะ อ่า แก้ในอีเวนต์นะครับ นี่ตัวนี้ฮิตแน่นอนนะครับผม อ่า ตัวสำคัญเลยแหละ เออ มันก็อยู่นะครับผม โอเค มา ก็สรุปเลยนะครับผมว่าตู้นี้ตรงปกนะครับ แถมตรงปกในชนิดที่ อ่า มันจะเป็น mobile suit ที่เราไม่เคยได้แน่นอนนะครับผม หนึ่งตัวนะ พอมันออกมาเลเวลก็จะเต็ม max ให้นะครับ แถมยัด หก ดาวให้ด้วยนะครับผม อ่า ก็พิเศษมากๆนะครับผม ถ้าหากว่ากด สาม ครั้งก็มันออกมาแน่ๆ เออ สาม ตัวนะครับผม อ่า แถมเลเวลเต็ม max และ หก ดาวให้ด้วยนะ โอเค เราไปดูของแลกของแถมกันต่อนะ เออ เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ของแลกของแถมในนี้นะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าจุดรับของรางวัลแล้วนะ ไป เราไปดูกันนะครับ อ่า โหลดช้านิดนึง มา มาที่ดาวม่วงกันก่อนนะครับผม อ่า ช้าเลย อ่า ดาวม่วงนะครับ มันก็จะมีหุ่น หุ่น limited สี่ดาวนะครับผม ตั้งแต่ อ่า เดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบนั่นแหละ เออ แล้วก็ไล่มาเลยนะครับผม ก็นำทัพโดย New Gundam Psycho Frame นะครับผม อ่ะ โอเค มัน มันมีเยอะนะครับ บอกได้เลยว่ามันมีเยอะ เออ เนี่ย เยอะมากๆนะครับผม หุ่น limited หลายตัวเลยอ่ะ มา ต่อมา เออ ลืมบอกไป อันนี้ เอ่อ ราคาคือ สามร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า ดาวม่วงนะ ราคา สามร้อยห้าสิบ นะครับ แปลว่าถ้าหากว่าจะกดเอาดาวม่วงนะครับผม ก็ต้องกด สอง ครั้งนะครับ เออ จะได้ สี่ร้อย แต้มในการแลกนะครับ ก็แลกไป สามร้อยห้าสิบ อ่า อ่า นักบินเสริมนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะ นักบินเสริม มันก็จะมีทุกซีรีส์นะครับผม ที่มันเป็น limited นั่นแหละ อ่า ไอตัวนี้มันก็อยู่ด้วยนะครับ เออ ซึ่งถ้าหากว่าเรากดครั้งที่สองอ่ะ ยังไงมันได้อยู่แล้วแน่ๆนะครับ ไอตัวนี้เนี่ย อ่า แล้วก็นี่ครับผม อ่า เอ่อ ถ้าหากว่าผู้เล่นงงนะ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นี่ได้ตัวนี้นะครับผม กดหนึ่งร้อย เอ่อ กด เขาเรียกอะไรดี กดครั้งแรก เออ กดครั้งที่หนึ่งนะครับผม ใช้สองร้อยเพชรเนี่ย จะได้ตัวนี้นะครับ นี่ จะได้ตัวนี้มานะ อ่า ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ควิสพารายานะ เออ จะได้ควิสตัวนี้มานะครับ อ่า โอเค ก็แค่นี้แหละ เออ นักบินนะครับผม นักบินก็ราคาสองร้อยนะ นักบินราคาสองร้อย โอเค ใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับผมก็ราคาสองร้อยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ก็จะเป็นหุ่น limited ตั้งแต่เดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบมาแหละ จนมาถึงเดือนหกปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม อ่า ถ้าต้องการปลดอันไหนก็ลองเลื่อนๆดูเอานะครับ ถัง อี เอ็น นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะ ถัง อี เอ็น ก็มีตามหุ่น limited เลยนะ สุดท้ายจะ อ่า สุดท้ายก็จะมีถัง อี เอ็น แบบอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับผม อื่นๆนะครับ อืม ผู้เล่นว้าวแน่นอน ก็คือมันมี อ่า ชิ้นส่วน custom S มาให้ด้วยนะครับผม ราคาสามร้อยนะ เออ อันนี้ก็เอาไว้ไปปลด part เสริมดาวม่วงกันนะครับ อืม แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจละ อ่า ปกตินะครับผม โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ก็คือมันเหมาะกับผู้เล่นไหม เออ มันควรกดหรือเปล่านะครับผม หนึ่ง มันเหมาะแน่นอนนะครับ เหมาะกับผู้เล่นที่ อืม อ่า ต้องการหุ่น limited นะครับ อ่า แล้วหกดาวให้เลย เออ หกดาวให้ แล้วก็เลเวลเต็ม max ให้นะครับผม อันนี้เหมาะมากๆนะ อ่า แล้วก็สองนะครับผม ผู้เล่นที่ต้องการอัพดาวม่วงนะครับ เออ นักบินเสริมหรือว่าใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับผม ตู้นี้ก็โอเคนะครับผม โอเคดูดีเลยแหละ อ่า นั่นแหละครับผม นั่นคือเหตุผลนะที่ผู้เล่นจะกดนะครับ อ่า ทีนี้เหตุผลที่ไม่น่ากดนะครับผม อ่า ซึ่งคลิปที่ผมพูดอยู่ตอนนี้มันเป็นคลิปที่ผมว่างพอดีนะครับ ก็เลยออกมาพูด เอ่อ ออกมารีวิวนะครับผม จริงๆเนี่ย อ่า ถ้าให้ว่ากันตามตรงผมควรจะพูดคำนี้ตั้งแต่มันออกมาตอนสี่ทุ่มของวันที่แล้วแล้วนะครับ ของวันแรกที่มันออกมา อ่า แต่ผมไม่ว่างไง เออ ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า นี่แหละงานราษฎร์งานหลวงเยอะแยะนะครับ อืม ไม่ทำก็ไม่มีแดก โอเค เรามาว่ากันต่อนะ อ่า ไม่ควรจะกด เพราะว่า ถ้าตู้แนวนี้มาเมื่อไหร่นะครับผม ไอ้ตู้ตามหลังมาเนี่ย มันส่งสัญญาณมาว่ามันจะเป็นตัวที่มันว้าว หรือไม่ก็เป็นตัว limited ที่ skill มันเจ๋งๆนะครับ นั่นแหละ ที่มันไม่ควรกดนะครับผม อ่า มันชอบออกมาแบบเนี้ย เออ โปรโมชั่นสุดพิเศษตัวว้าวตัวเจ๋ง เออ แล้วพอตู้นี้มันหมดไปแล้ว ไอ้ตู้ที่มันจะออกมาอีกก็คือเป็นตัวที่ ตัวใหม่ หรือไม่ก็ skill ใหม่ หรือก็ของดีไปเลยนะครับ อ่า เขาก็เอาออกมาเพื่อมาตัดกำลังเพชรเราอยู่แล้วนะครับผม อ่า โดยนิสัยของเกมนี้นะ ยัด ยัด อ่า เรียกอะไรอะ ยัดตู้มาเยอะๆ เออ ยัดตู้มาเยอะๆ เราชอบตู้ไหนโดนใจเราก็กดอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วสุดท้ายก็ มารู้ตัวอีกทีคือ อ่า ติดกับดักผู้พัฒนาเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ อันนี้คือประสบการณ์ทั้งหมดนะ <laughs> ประสบการณ์สะสมมา ห้า ปีเลยนะครับผม มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ โอเคครับผมก็ จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ